ตอนนี้อยู่ที่เขื่อน อะไรนะพ่อ
อ่านดิ
<laughs> อ่านไม่ออกชื่อว่าเขื่อนกระเลียวครับ กระเลียว กระเหลียวนี่ นี่ไง นี่ครับ นี่ครับชื่อว่าเขื่อนกระเหลียว นี่แหละครับเขื่อนกระเสียวครับ
เห็นป้ายป่ะ
เห็นดิ
นี่ครับชื่อว่าเขื่อนกระเสียว
มิก
นี่แหละครับเขื่อนกระเสียวนะครับ นี่ครับไปนู้นนะครับซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับซูม นู่นนะครับ โคตรยาวนะครับนี่ ดูชมนะครับ นี่ครับ อากาศดีมากเลยครับเป็นเขื่อนกระเหลียวนะครับกระเสียวนี่ คิดว่าอ่างเก็บน้ำเขื่อนกระเหลียวนะครับ
เสียว
กระเสียว
กระเหลียวที่ไหนก็อ่านยังไงก็เหลียว
เขื่อนชื่อว่า
เอาแล้วกูฮาเลย
นี่ไงชื่อว่าเขื่อนกระเสียว
กระเหลียว เกลียดจริง
ไลฟ์สดกำลังไลฟ์สด
ทางนู้นจะว่าจะเกิดนี่ครับไฟดูว่าจะเผาหญ้านะครับนี่ ซูมไม่ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเขื่อน กระเสียวครับกระเหลียวกระเสียวนะครับ นี่ครับฝนมาเมื่อนะครับนี่ นี่เขื่อนกระเสียวนี่ถังขยะนะครับ นี่ครับยาวเป็นทางนู้นนะครับ น่าจะเป็นทุ่งนาครับซูมให้ดูครับนี่ นี่นะครับซูมให้ดูนะครับ นี่ ซูมให้ดูนะครับนี่ นี่นะครับ จะเป็น ไปทางนู้นนะครับยาวมากเลยครับเขื่อนกระเสียวนะครับ นี่ครับเขื่อนกระเสียวนะครับ โคตรสวยนะครับ นู่น โคตรสวยนะครับ นี่
สันใหญ่
นี่เขื่อน
พากันสันใหญ่
นี่ครับนี่รถไฟนะครับ นี่หมา นี่ครับชื่อว่าเขื่อนกระเสียวนะครับ
มาประกันมานั่งครับพอมานั่งให้แม่งค่ะ
นี่ครับนี่ครับ ตรงนู้นจะเป็น ทุ่งนานะครับ นี่
น้ำเขาเปิด
นี่ตรงนู้นจะทาง ยาวมากเลยครับดูสิครับ ก็สุดยอดเลยครับ นี่ครับเขื่อนเฉลียวนะครับเขื่อนกระเสียว ว่าเจ็บว่ะ สวัสดิการจักรยานนะครับ ว่านี่อะไรต้นไม้เหรอ RP 2เบอร์2โอ้มุมนี้สวยว่ะ นี่ครับเขื่อนกระเสียวนู่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอคลิปที่2ก็เจอกันใหม่ครับ อยู่ที่ข้างบนนะครับ ได้ถ่ายตรงนู้นนะครับ จะเห็น นี่ครับชื่อว่าเขื่อนกระเสียวนะครับ เขื่อนกระเหลียวเขื่อนกระเสียว นี่ครับ ตรงนู้นจะเป็นกระบองเพชรนะครับกระบองเพชร นี่ครับตรงนู้นจะเป็นกระบองเพชรครับตัวใหญ่ๆนี่เป็น นี่ อันนี้อะไร นี่ครับตรงนู้นภายในสวยมากนะครับพื้นไม้นะครับนี่เป็นพื้นไม้ นี่ครับนู่นนะครับ
อันนี้จะพาเดินขึ้นบนรถ
เดี๋ยวต่อไปขึ้น จำกิน โอ้ นี่ครับขึ้นไปสุดนะครับเวลาเราจะขึ้นตรงนี้ครับ นี่ โอ้พัดลมเสียงอะไรวะเนี่ย
ปั๊มน้ำ
เครื่องปั๊มน้ำเหรอโอ้ยังสวยเลยเนี่ย จอย น้องเนยน้องพีมน้องครีม โอ้ยังมุมสวยนี่
แนวยิง
สวยมาก
ก็เหมือนเราอยู่เหมือนภูมะเขือสูงนี่แหละ
นี่สมัยก่อน
เห็นนู่นสูงนี่
ตั้งแต่ก่อน
เลยอ่ะ
อ้อมอุ้มหน่อยหนูมองไม่เห็น
นะ
ตอนนี้อยู่ที่มุมกระสูงนะครับ นี่ครับมุมยังสูง นี่ครับ ยังสวยเลยครับ นี่ครับ นี่ครับตรงโน้นนี่ครับเดี๋ยวดูมุมมุนครับ นี่ครับตรงโน้นจะเป็นต้นกระบองเพชรตัวใหญ่ๆนี่แล้วก็ปลานะครับ นี่ มาเร็ว เลยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โหปลาเพียบเลยสัตว์ นี่ขึ้นไปดูนะครับ แม่น้าถอดรองเท้า
โอ้ยเบาๆเดินเบาๆมิก
นามีเขียนเลยเนี่ย ลายเนี่ย ไหนนะเขาให้เขียน
นี่ยังสวยนะครับนี่
เนี่ยเราก็มาที่
โอเค
ปลาหอมมาเขือเทศ
อ่ะ
ว่าฉันบอกฉันเอาหมกปลาทับทิม
นี่ทางนู้นก็มีนี่ โอ้ยังไม่ดีอยู่เลย
เอออีมิ้นตามมา
คนละรุ่นกัน
อ้วนตัวเบลออะไรอย่างเงี้ย นึกว่าอีมิ้นตามมา โอ้ยเดินสไลเดอร์เด้อ
วันนี้นี่ครับ
มองไปก็เหมือนในที่เรา